แห่ซูมสนั่นชุดนี้ของ ใหม่ ดาวิกา ทั้งแหวกทั้งเว้าจนลืมมองหน้า ก็คนสวยจะใส่ชุดไหน หรือแต่งลุคไหนก็สวยจริงๆสำหรับนางเอกลูกครึ่ง ใหม่ ดาวิกา โฮเน่ ที่นับวันยิ่งสวยสร้างเรื่อง กระแสความฮอตมาแรงขึ้นแท่นซุปตาร์แถวหน้าของวงการบันเทิงไทยอีกคน และต้องบอกเลยว่าสาวใหม่เป็นคนที่มีรูปร่าง perfect มากๆ หยิบจับใส่ชุดไหนก็จึ้งตาแตกเพราะล่าสุดทำเอาไอจีลุกเป็นไฟกับแฟชั่นชุดเดรสสั้นไล่สีโทนชมพูสุดหวาน ทั้งแหวกทั้งเว้าจนหลายคนโฟกัสผิดจุด แห่คอมเมนต์สนั่นว่าจะเม้นว่าสวยมันก็ดูธรรมดาไป สวยแบบเติมขีดกลางอิสขั้นสุด ดาวิเป็นนางแบบที่หุ่นดีมากๆ ชุดคุณเธอ สวยเหมือนสาวทราน คือสวยขั้นสุด สวยที่สุดระโดดลูกรักทั่วเทพ ความสวย ความหุ่นนี้ ใครจะสู้ Underwear สวยมาก เหมือนตุ๊กตาบาร์บี้น่ารัก